สวัสดีค่ะ วันนี้พาตะลอนทัวร์ที่ระเบียงนาภูเขียวจ้า
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกโซนนะคะ ให้ดูนะคะ ก็ได้อยู่นะพูดถึงอะบรรยากาศ โอเคไหม ก็ได้อยู่นะพูดถึง ให้ดูมุมนี้ อ่า น่ารักนะคะ มุมนึงรอบๆเนาะ ใครที่อยากมานะ โอเคนะ บรรยากาศได้นะคะ อุ๊ย โซนนู้นน่ารักมาก เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
ค่ะทุกคนเมนูเด็ดทางร้านนะคะ หอยโข่งตำจ้าตำหอยโข่งนั่นเองเนาะ ว้าวยั่วๆนะคะ น่าอร่อยมาก แซ่บไหมละมึง
สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัวใหญ่มาก
เรียบเลย อืม
เมนูเด็ดนะนี่ ดูค่ะดู ยั่วๆนะคะ
น้ำอันนี้ยังจับเนาะ
น้ำนัวดีว่ะ
น้ำปลาร้านี่สุดยอดนะคะ แนะนำนะร้าน
อย่าลืมกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ